แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์
เออเอาตบมือตบมือ clap your hand พี่ขออนุญาตถามเลยนะชื่ออะไร
นี่ไง
มันต้องสองคู่หรือเปล่า
มันต้องมีสี่คู่
ฮะแปดคน
สี่คน
มา unboxing กัน
ช่วยนะอยากจะช่วยอ่านช่วยเล่นด้วยแต่เราก็มีสาระ
ขอสองคนไม่ใช่ถึงเลยมาแล้ว
มันคืออะไร
มันคือที่ติดตู้เย็นช่วยเสริมให้แหละ
หรือสองคนคุกก็ได้
ได้เหรอคะ
อีกคนนึงเป็น
เอาไงต่อ
ทำไมพี่ไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะคะว่าได้
โอเค แค่นี้แหละ
ตรงกันข้ามกับ hospital ที่เธอวาดไว้
ใช่ใช่ใช่
ไปแล้วไปออกกล้องไหนกัน
นี่ผลงานของ
ของ
เอ้าสุ่มสุ่มเยอะไป
นี่ด้วยนี่ด้วย
เอ้านี่อะไร
นี่เดี๋ยวเรา
เอาผ่านครึ่งก็โอเคแล้วเนาะมาลองดูข้อหนึ่งสิคะเมื่อเช้ามันอยู่ในข้อที่เราทำกันมีใครตอบได้ไหมคะ
เย้
ร้อนๆก็มีนะ10 บาท10 บาทดีกว่าอย่าง
นี่ครับ
ใบละข้าวปัง